โอ้โห
ออกมา
มาครับเดี๋ยวผมเป็นหน่วยคนขับรถให้
ออกมา ลงมาโอ้ยจบ
ไปเองดีกว่าไอ้เฮียดูทรงแล้วไม่น่ารอดว่ะ
แม่งชนคนที่เป็นโฮสต์ด้วยเฮีย แม่ง รถกูแท้ๆ
ยังยังยังจะขับรถจะขับรถ
โอ้ดูมันกลับรถ
หาของเหรอ
ใช้พื้นที่ในการใช้สอยเยอะโอ้ ค่อยๆใจเย็นๆสิหนูอืม คุณไม่อยากอยู่คันนี้แล้วคุณลงเลย
โอ้ย
เฮ้ย กดแล้ว
อุ๊ยอันนี้คืออะไรอ่ะ แบงค์ไม่กดเปิดไงทำไมพี่กดเปิดไม่ได้อ่ะ
บางอันมันแยกสีนะคือถ้าเป็นสีขาวคือของพี่
โอ้
สีฟ้าเป็นของเอมี่สีเหลืองเป็นของไบร์ท
อ๋อ ใช่ใช่
อ๋อเอาแล้วแล้วของมี่คือสีอะไรอ่ะ
แยกกันไงไม่ได้ตีกัน
สีฟ้าไง
นี่ทุบ
โอ้โหเฮียเฮียซูเปอร์แมนเลยครับ
นี่คือสีฟ้าเหรอ
โอ้ยแย่มีเลือดคิวแล้วจะได้ไม่ต้องถูกทรมานอีกต่อไป
โอ้ยไอ้ดำเอ้ย
อ๋อ
<laughs>
อีเหรอ
ขับรถเองดีกว่าดูทรงละ
เออพี่ขับรถเถอะไอ้เหี้ย
อุ้ยพี่เชื่อใจมี่นะ
แล้วมันอยู่ข้างใน
ไอ้เฮียมึงอย่าหา
เชื่อใจมี่เหอะ
มันทำ
สมัครใบขับขี่นะกูว่าไม่น่ารอดว่ะ
มัน มันทำอะไรอยู่ข้างในตั้งนานมันออกมา
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
โอ้ย
อืม เหนื่อยแล้ว
ชนมันเอ้าพี่นะดิโอ้ย
เอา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 
มันไม่ชน
โอ้ยเดี๋ยวลองชนชนเอมมี่สักทีหนึ่งนี่มันไส้วะ
โอ้ ย
ชนมา
รถตัวเนี่ยโอ้ย
จะไปสำรวจตรงไหนอะ
เอ่อไปตรงไหนก็ได้พี่ที่
เนี่ยพี่
ที่มันเป็น
ร้อยยี่สิบห้าอะไรอ่ะ
โอ้ย นี่
โดนยิงดิกระหม่อมแตก โดนดิกระหม่อมแตก
กระชากหัวแล้วเป็นยาน
มันควักไอ้นั่นออกมายังไงอะอะไรนะ
โอ้ยมันเก็บไม่ได้ ไว้เก็บน้ำมันตรงนี้แล้วไปเติมน้ำมันรถอะ
โอเคพี่
มันมันกดใช้มีดยังไงอะถ้าไม่อันนั้นอะ
ถ้าไปตุยหลังนี่คือเราใช้คน
มัน finish อะ
กดใช้มีดยังไงอะ
มีดอะ มีดมันคือ finish
ตัวนี้ไม่ครบ
อ๋ออ๋อ มี่ไม่อยากใช้ไอ้นั่นแล้วอะเปลือง
เออ
เปลืองกระสุนจุง
โอ้ยกดผิดโอ้ย
โอ้ย
ดูทรงละ
อุ้ยเสียง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยพี่นั่งรอเลยเหรอ
เออ เอาไอเด็กเคียนี่
อ๋อ
เดี๋ยวกูก็ยิงหน้าแม่งเลยเนี่ยแล้วกัน
ไหนมา
โอ้ยจบแล้วกูเดินกลับบ้านดีกว่า
<laughs> มาพี่มา
โอ้ยเป็นชนผมด้วย
กลับบ้านละ เดินกลับบ้านดีกว่า
มา ขึ้นมาเชื่อใจมี่น่ะขึ้นมา
ไปดีกว่า
แล้ว
มึงเรียกซอมบี้ได้นะประเด็นอะไปดีกว่า
เอาไปชนเลยพี่
อืม อืม บ้านเราอยู่ไหนเนี่ย
ผมตามเขาไปอ่ะตามพี่อริไป
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ ย
ก็ห่วงนี้ห่วงนี้
เอาอันนี้มัน เออมาพี่
ถูกแล้ว
Are you sure?
นี่ไงจำหน้าอีอีลุงนี่ไว้ ทางนี้แน่นอน
โอ้ยพี่ มึงเกรงใจรถกูบ้างเถอะไม่ใช่รถมึง
พี่ไปหารถ
ไม่ใช่ข้างบนขวา
เฮ้ย
คันใหม่ดีกว่าวะ
ผิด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 
กูเริ่มจะเริ่มอยากออกลงแล้วอ่ะ
เลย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 
ไปหารถคันใหม่ดีกว่าวะดู
เลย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 
พี่ขิมเอง
อ๋อไม่พิมพ์รอ
โอ้
อืม
ย กูกูไม่ให้มึงขับแล้วตอีนนี้กูไล่มึงออกจากที่นี่
สวัสด อ๋อ
ปิด
อืม
ไอยพี่พาพี่เข้าเมืองหน่อยพี่พี่ว่าพี่ไปหารถอีกคันหนึ่งดีกว่าวะไอ้เหี้ยรู้ไม่ทรงไม่ว่าน่ารอดละ
The give this later
เหมือนรถผมจะพังภายในสิบนาทีอะตอนนี้
รอดพี่อดีฟ
เออ
เออเชื่อใจพี่นะ
กูกูแย่งเลย
อ๋อ
เดี๋ยวจะดูว่าคนขับ professional เขาจะทำยังไงแล้วดูแล้วนำไปใช้นะ
เอ้ยไปบ้านนั้นอ่ะบ้านตอนแรกที่เจออ่ะเพราะว่าจะไปเอาปืน นี่เจอพี่อดีฟแล้ว
เย่
ไอไอไอเสียงทองคือคือบ้านเราใช่ไหม
ฮะ
ฮะอะไร
โอ้ย
ตรงมาร์คทองอะนะ
ผมผมปะมาร์คใครอะ
อืม
อืม
กลับบ้านตรงนั้นได้ปะกลับฐานหลักอะ พี่จะเอากระเป๋าไป
โอเคพี่ เอมมี่จะขึ้นไหม
ไม่เป็นไรไปก่อนเลย
โอ้โหแม่งปีนไม่
อ๋อนี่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  ปืนปืนอยู่บ้านนี้แน่นอน อืม
ลงเลยจ้า ลงไปหามีอะไรให้
ด้วย
เก็บของดีกว่า
อ๋อถ้าเป็น supply camp ก็คือมันเอาเข้าเซิร์ฟไบต์เลยมันไม่เข้าเซิร์ฟพี่โอเค้
โอ
ที่หลังพี่จะได้ไม่ต้องเก็บนี่
Where should I put this?
เออพี่มันดูยังไงนะว่า มันเป็นสีส้มเหรอพี่กระสุนนะแบบอันเดียวกันเหรอต้องอ่านชื่อ
ก็ไปเลย
ไม่ก็คลิกที่ปืนหรือไม่ก็กระสุนนะถ้าสมมติอยากใช้ปืนไหนก็คลิกชี้ไว้ถ้าเกิดกระสุนไหนเป็นสีส้มคืออันนั้นมันใช้ด้วยกันได้
อ๋อที่มันขึ้นใช่ไหมพี่อ๋อ
อืม
เห็นละ เอ๊
The hell มาใครจริง
I hope nothing heard that.
ผมว่าพี่ขับดีกว่าพี่ น่าจะง่ายกว่า
ไปไหนอะไปรับเอมูเหรอ
ใช่ไปรับอาหมู ตรงนู้น
อยู่ไหนกันเลย
มานี่ไอ้ดำ
โอ้ย
แดง คุยแรงมาก
อุ้ยเสียงมันดังยังอ่ะ
ไรเฟิลโคตรแรง
เสียงแม่งดังยิ่งหายเลย
จริงเหรอ
เออเสียงแบบบึ้มแบบน่าจะมาคือยิงจะน่าจะน่าจะแบบมาซอมบี้มา
ดังมากอ่ะ
อยากไประทึกกว่านี้ไหม
เต็มอะ อยากไปแบบว่าเล้าใจอยากเอาเวนเจอร์อะพี่
ไป ไปไปเลยพี่ไปไปไป
อยากโดนลุมอ่ะ อยากติด
อยากโดนกระทืบ
จริง
อยากติดเชื้อสักครั้งหนึ่งอ่ะ
วะ
จริง
กูขอไม่ยากละกัน
แล้วก็ตายห่า
พี่ไม่ได้เล่นระดับเดียวของเจ้านะของเจ้ากรีนอะ
โอ้ย แม่ง ออกไป ซอมบี้มันดูตายยากกว่าของผม
อืม
โอ้ยมันวิ่งแบบ โอ้
โอเค ซอมบี้เยอะนะพี่บอกก่อนนะมันกัดทีแม่งแรงฮีบหาย เพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองกันดีๆเสียง เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ย
There are long-term biological effects from exploring plague territory.
เกือบแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยพี่ข้างหลัง ตัวติดเชื้อ
Reloading.
โอ้ย
I need to rest.
แก ไอ้เหี้ย มึงจะสู้กับกูเหรอ
โอ๊ย
มัน
Plague hearts must give off tremendous.
ถอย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันบอกว่า nothing found เราควรตีไหมเดี๋ยวค่อยเนาะ
อย่าเพิ่ง อยู่ตรงไหนวะ
เนี่ยตัวนี้พี่ตัวนี้ตัวนี้ตรงผมอยู่อะ
แต่มันบอกเคลมบายสถานี
ถอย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  ถอยออกมาไอ้มี่อยากโดนระเบิดเหรอ
เอาเอาเอา เอา อ๋อเหรอ
เตรียมรับมือกับ
ถอยอย่าเพิ่ง เดี๋ยวพี่เล่นเองตรงนี้ไปเลยไปเลย
ฮะ
อุ้ยมามันมาพี่
โอเคจบแล้ว
I could use a break.
ปิดปิดปิด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอมู
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ฮะ
อย่าอย่ามาออนตรงนี้
โอ้ยพี่ไม่กูไอ้เหี้ยกัน
This'll be useful.
ออกไม่ได้
จะบ้าไอ้เฮียก็จะรู้อย่างเดียวเลย
ขนาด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 
เมื่อกี้กูโดนพิษรัวๆเลยแกนี่แม่ง ตื่นตีอะไรตรงนี้
Look at this.
ยืนรุด
เด็กนี่ก็จะรู้อย่างเดียวเลย
อืม
เกือบตายไม่มียาเมื่อกี้นี่
Oh boy, this is the good stuff.
ยกควบเลยโอ้ยได้หมวกพี่เจ้าหวงมา โอ้ยมันมาแล้วโอ้ย
I need to stop.
โอ้ยโดนลุม
อันนี้ศัลยกรรม
I can't carry that much. If only I had room for it.
ทำเองหรือว่าไปทำเองทำมา
One left.
อันนี้เราต้องไปที่อื่นอย่างพี่หรือว่ารอ
โอ้
อืมก็เดี๋ยวไปที่
มันเต็ม
แล้วใครทิ้ง
อ่ะ
ปะของไว้ตรงนี้วะเนี่ย
ก็กูเก็บเลยเฮีย
มีทิ้ง
โอ้
มันเต็มอ่ะ
ช่วยเก็บ
ถอยได้ถอยได้
โอ้ยมันเบียดกัน
เดี๋ยวเราไปฆ่าคนกันไรเดอร์
มีค่าคนด้วยพี่
เออ ใช่ใช่มันเป็นค่าหัว
เฮ้ยมันมีตัวอ้วนใหญ่เลยอ่ะพี่น่าจะเป็นอยู่ข้างในเนี่ย
Can't keep doing this.
ลบผิด
โฮลีมาเตอร์ฟักเกอร์
โอ้ยอ้วนนั่นอ่ะ
มีอีเคียนั่นเหรออุ้ยไม่ชอบเลย
มันแม่งกลัวตายยาก
ซับไหมซับไหม
หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงมา
<coughs>
โอ้มันไม่ต้องมองมันน่าจะไม่มองเราหรอก
เราจะหาแบบกระเป๋าไงที่มันดีกว่านี้พี่
เฮ้ย กดผิดกด
ชิบหายแล้วมันได้ยินมาแล้ว
ใครคือนางเอกเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดไอ้เหี้ยมาแล้วแม่งมาใหญ่
หายแล้ว
ปิดประตูจ้า <laughs> ปิดประตูจ้า
โอ้ยผม ไอ้เหี้ยผมไอ้เหี้ยทำไมตรงนั้นมันมีเยอะจังอะมันมีกว่าสิบกว่าตัวตรงนั้นอะมันปีนมาแล้ว
ไหนอุ๊ย
ทุกคนพี่เอมี่โอ้
ไปเดี๋ยวพี่ด้วยเดี๋ยวพี่ช่วย
ยพี่เห็นไหมแม่งปีนขึ้นมาแบบโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยตัวนี้ตายแล้วเนี่ยไปแล้วเจอกัน
พี่ขึ้นรถ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ผมผมหนีขึ้นรถแล้วกระสุนหมดไปแล้วไปเลย
อุ้ย
วงสว่านมรณะ
แตกไอ้เหี้ยเจอกัน
ไอ้เยอะจังอ่ะ
มันเยอะพี่บอกแล้วนะเซิร์ฟพี่มันเยอะนะ
อ้าวพี่อดิฟตายเหรอพี่
บายบายบายเราพี่ด้วยบายเราพี่ด้วย
ว้าย
น่าจะ stealth ต้องพยายาม
พี่เคดิตตายเหรอ
stealth ยังยัง
อืม
บาย
ว้าย
เฮ้ยพี่โดน
กินยาพี่กดคิวกดคิว
เชียร์เมื่อกี้ไว้ชนพี่แล้วมันโดนนั่นเลย
กดคิวพี่ขึ้นมาเร็วมันมากันเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แป๊บนึงเดี๋ยวนั่นให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นรถให้นี่ก็ผิด
เอาข้างหน้าปะ
อืมไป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 
อันนี้พี่ดิฟเหรอ
เอาเพียดิ ใช่งั้นออกเลย อีเมื่อกี้ตกใจเลย
ไม่มากันแบบขโยง อย่างนี้แหละมันดี
ตกใจจริง มันคือเกม State of Decay เกมยิงซอมบี้แบบ Survivor
ดูซอมบี้ดิ
Survivor เวอร์เวอร์เวอร์
โอ้ย
อุ้ย
เหี้ย what the fuck
อะไรอ่ะ
ดูซอมบี้ดิ เดือดว่า
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
เราต้องลงตรงเนี้ย เราต้องลงตรงเนี้ย
จำวันนี้อืม
ซัดไหมพี่พี่ต้องซัดอ่ะ
ไม่ลืม
มันเป็นซอมบี้ระเบิดนะในโซนเนี้ย
ทำไมถึงทำวันนี้พรุ่งนี้จะลืม
โอ้ยช่วยด้วย
คือจริงๆอะผม stream วาโลอุ้ย ผม stream Valorant ไปแล้วว่าแบบ เปลี่ยนเกมมานี้แทนแล้วเนี่ย
อุ้ยดูดูโอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยไม่ตายมั้ง
มันเป็นซอมบี้ระเบิดต้องยิงนะ
เอ้า
ใช่ใช่ อุ้ย ผมเนี่ยตายเลยอ่ะ
พี่ไม่ตายเลยเหรอ
ยังยังยังเกือบตายเมื่อกี้
แบบ แม่งระเบิดบ้มเป็นโกโก้คลันช์เลย
จริง
ผมไม่รู้ว่ามันต้องผมก็นึกว่าฟันได้
มันคือซอมบี้ระเบิด
เดียผมว่า
อย่าบอกนะว่ากูต้อง
เออ สวัสดีครับทุกคน พี่ครับเข้ามาคุยกับผมก่อนได้นะครับพี่อะพวกพี่อย่าเพิ่งเข้าแล้วก็ออกแล้วก็ไปแล้วก็มาแล้ว
เนี่ย
โอ้ย
ก็ไปแล้วก็มาเลย
โอ้ย
บุ้งใบโดด
เอ้า
มันเป็นซอมบี้ระเบิด
ใบตายเหรอ
เกือบตายโอ้โหแม่งระเบิดทีนึงผมตายผมจะตายแล้วอ่ะ
อ๋อยังยัง
เอ้ยมันมีโฮเดสมาอีกโอ้โหระเบิด
จริง
จะวูบอ่ะ
โอ้ย ไปเรากลับกันดีกว่าเฮ้ย
เออเนาะ ได้อยู่ โอ้ยกูชนะมึงยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่างนี้ต้องปฏิบัติการไปหาพี่นดิฟพี่เม่เร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
เครื่องพิสูจน์เงา
มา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 
ต้องรีบไปด่วนตอนนี้เขากำลังจะตาย
แบบแบบแบบใจเย็นใจเย็น เอาไม่ขึ้นวะ
แต่น่าจะแบบวุ่นวายชิบหายเลยน่ากลัว
ไปเลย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 
ว้าว
พยายามอย่าชนซอมบี้เลยไปแม่ง
แม่งชนแล้วแม่งระบึ้มในรถอ่ะ
เหี้ยเลย เออดิ
โอ้ยแล้วทำไงดีเราอยู่ดูอยู่ห่าง
ออกเลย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 
โอ้ย ไอ้เหี้ย
ๆมีตัวข้างหลังมาเรายิงตัวข้างหลังก่อน
กูตาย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 
หืม บายบายบายดูด้านหลังพี่ดูด้านหน้าให้
โอ้ยพี่ระเบิด
อืม
โอเคโซนนี้ตายไอ้สัตว์
พี่มี่ขึ้นก่อนไหม
อ่า
มันพี่จะรีบตายแล้วอ่ะ
เรียบร้อยตายแล้ว
เอาเคลียร์หมดแล้วเหรอ
อืมเคลียร์แล้วแล้วตัวพี่ตายพี่ต้องเสียตัวหนึ่ง
ใช่ใช่เคลียร์มาแล้ว
เอ่อ
อุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ตัวฟาร์ม
น่ากลัวจังเลย มีกระสน
ไอ้ที่นี่วิ่งตามพี่อาดิฟเป็นอะไรเลยอ่ะ
อ๋อนี่นะไอ้พวกธรรมดาเนาะตอนนี้มันธรรมดา โอ้ยไม่มีแรง แรงจะหมดแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยมันมา เหนื่อยผมไม่ไม่มีแรงจะตีเลยโอ้ย
อยากเปลี่ยนตัวมากเลยตอนนี้มัน
โอ้โอ้ย
ไม่รู้ว่า แถบดำแล้ว นี่โดนกูถีบฟาดไป